สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ พี่ขุนสวัสดีหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
<laughs> กินอยู่นะคะ สวัสดีสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะ ไอกับพี่ขุนเข้าไปในเมืองนะคะ พี่ขุนไปเอา พี่ขุนเอาเอ่อกีตาร์นะคะ ไปทำการ maintenance นะคะ แล้วก็ไอก็เลยมันร้านร้านที่พี่ขุนเอากีตาร์ไปทำอ่ะมันอยู่ใกล้ๆกับร้านคนเอเชียไอก็เลยติดรถไปด้วยแล้วก็ไปซื้อของนะคะ นานแล้วนะคะที่ไออ่ะไม่ได้รีวิวของกิน ให้ทุกคนได้ดูว่าไอช้อปปิ้งอะไรมาบ้าง โดยปกติอยู่กันสองคนนี่ก็ตุนของเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรื่องกินนี่ก็เรื่องใหญ่สำหรับไอเหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวไอจะให้ดูเป็นรายการรายการไปนะคะ ว่าวันนี้ ได้อะไร <laughs> ได้อะไรบ้าง หมดเงินไปเยอะเหมือนกันทุกคนของแพงมาก ก่อนที่จะไปดูรายการนะคะ อยากจะให้ดูว่าวันนี้นะคะ จ่ายตลาดไปที่ร้านเอเชียนะคะเก้าร้อยสี่สิบสี่โครนค่ะทุกคน เก้าร้อยสี่สิบสี่นะคะ แล้วก็ไปซื้อผลไม้นะคะ ที่ Coop นะคะ ก็ซื้ออย่างอื่นด้วยนะ แต่ผลไม้เป็นส่วนใหญ่นะคะ หมดไปประมาณสามร้อยสามโครนค่ะทุกคน แล้วก็ซื้อเนื้อนะคะ ที่ตลาดสดนะคะ หมดไปหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดโครนนะคะ เพราะไอ้ไอ้ซื้อหมูนะคะ ซื้อหมู ซื้อหมูบดแล้วก็หมู หมูชิ้นค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวไอเอาน้ำร้อนมาดื่มด้วยนะคะ เพราะว่าไอไอนะคะทุกคน สาเหตุ สาเหตุของการไอคือหัดทำขนมไข่นกกระทา วันอาทิตย์ไปไปในเมืองไปเจอน้องต้อยไปกินข้าวด้วยกันทีนี้เราก็ว่า เออ อยากจะทำขนมไปให้น้องอะไรเงี้ยเราก็ คิดว่าต้อยน่าจะชอบขนมไข่นกกระทาก็เลยหัดทำครั้งแรกเลยทุกคนแล้วก็เอาขนมมาไปฝากน้องทีนี้ตัวเองอ่ะก็รู้ว่าตัวเองกินของทอดไม่ค่อยได้ คือถ้าไอกินของทอดอ่ะทุกคนไอจะไอแล้วก็ไม่สบาย แล้วก็เป็นจริงๆค่ะทุกคนวันอาทิตย์นะคะทำทำขนมทำไปแล้วก็พอทอดเสร็จก็คือคือต้องชิมฝีมือตัวเองไง ก็ชิมไปประมาณห้าหกห้าหกเม็ดอ่ะ พอวันจันทร์มาไอแล้วก็เป็นหวัดไปเลยค่ะทุกคนไปทำงานไม่ได้ คือไอเยอะไอทั้งคืนเลยไอคืนวันอาทิตย์ ไอจนปวดกล้ามท้องแล้วก็ เป็นหวัดนะคะ น้ำมูกมาเสมหะเต็มไปหมดเลยนะคะ จะบอกว่ามันเป็นจากการกินของทอดสัอย่างเดียว ก็ไม่รู้ว่าจะพูดได้หรือเปล่า แต่มันเป็นจริงๆค่ะทุกคน คือไอจะมีของแสลงคือกินของทอดละหนึ่ง สองลำไย นะคะ ถ้ากินลำไยสดๆ มักจะไม่สบายนะคะ มักจะไม่สบาย ไม่ได้ชอบที่จะไม่สบายแต่มันเป็นจริงๆค่ะ แต่ <laughs> ของที่ซื้อมาวันนี้เดี๋ยวไปดู <laughs> เดี๋ยวไอจะทำอย่างนี้นะคะทุกคน ไอได้ลำไยมาค่ะทุกคน <laughs> ได้ลำไยมาหนึ่งกิโล นะคะ ถุงเขาจะทำถุงหนึ่งอ่ะถุงเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะถุงละห้าร้อยกรัมนะคะไอเอามาสองถุงก็หนึ่งกิโลนะคะตัวนี้เขาขายเอ่อหนึ่งกิโลนะคะก็คือร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบโครนนะคะก็เดี๋ยวไอจะลงจำนวนเงินไทยให้ดูนะคะว่าเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวไอต้องไปดูอัตราแลกเปลี่ยนวันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ซื้อขนมเปี๊ยะไข่เค็มค่ะอันนี้เป็นไส้ฟักไข่เค็มทุกคน <laughs> โอ้ยแบบว่าอันนี้แบบบอกได้เลยว่าไปทีไรถ้าเจอแพ้แพ้จริงๆค่ะเพราะว่าไอเป็นคนที่ชอบทานขนมเปี๊ยะมากๆนะคะตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามาจากอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะคะตำบลบางงานะคะทุกคน เอ่อตัวนี้เป็นไส้ฟักล้วนๆเลยแล้วก็มีไข่เค็มด้วยนะคะแพ็คนี้ทุกคนรู้ไหมเท่าไหร่ <laughs> แพ็คนี้นะคะ เนี่ยค่ะ น้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณครึ่งกิโลทุกคนนี่ตึง สองร้อยสิบโครนค่ะ สองร้อยสิบโครนไอกำลังดูน้ำหนักของเขานะคะไอไม่เห็นแต่คิดว่าน่าจะน่าจะครึ่งกิโลค่ะ น่าจะครึ่งกิโล อ้าวในนี้ก็ไม่บอกน้ำหนักของของด้วยอ่ะสองร้อยสิบแต่ก็ซื้อมาเพราะอยากกินอยากกินมากนะคะ <laughs> อ๋อแล้วลำไยที่ไอบอกว่าไอกินสดไม่ได้ใช่ไหมแต่ไอจะเอามาทำข้าวเหนียวเปียกลำไยทุกคนข้าวเหนียวเปียกลำไยไอกินได้กินแล้วไม่ป่วย <laughs> นะคะก็โอเคต่อไปนะคะเป็นเอ่อมะเขือพวงค่ะ แล้วก็มะเขือเปราะ นี่เราไปแบบเร็วๆนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ มะระนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมะระไทยมะระขี้นกประมาณนั้นนะคะไม่ใช่ไม่ใช่มะระจีนเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในนี้เขียนว่าผักก้านจองนะคะ ผักก้านจองเนี่ยค่ะ แต่ก็ไปดูแต่คลิปกินนะเนาะเห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นยูทูบเบอร์สายกินไงเขาทำคลิปเขาก็โอ้โดยเฉพาะน้องเจมส์นะคะเขาก็น้องเจมส์เนี่ยเขาจะมีจุดเด่นในการคือกินกินส้มตำกินตำขนมจีนตำซั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วเขาก็จะใส่ผักลวกลงไปด้วยหนึ่งในจำนวนนั้นก็จะเป็นผักก้านจองนี่แหละ <laughs> ไอ้ดูทีไรก็คือน้ำลายก็จินตนาการนะคะโอเคอันนี้เป็นผักผักชีใบเลื่อยค่ะผักหรือเราเรียกว่าผักชีฝรั่งนะคะ ตัวนี้ก็ของสินค้าไทยนะคะทุกคนตัวนี้ก็เป็น ผักชีลาวค่ะ อันนี้เป็นคะน้าค่ะ นี่คะน้า อันนี้เป็นรากผักชีค่ะทุกคน รากผักชีขาวๆอวบๆเลยนะคะ แล้วก็เขาตัดมาแบบครึ่งหนึ่งอย่างนี้เลยนะคะ คือตัวนี้เนี่ยนะคะ รากผักชีไทยด้วยนะคะ ซึ่ง หนึ่งร้อย กรัมนะคะหนึ่งขีดสามสิบห้าโครนนะคะ เฉพาะรากนะคะ แต่มันก็ได้ส่วนของต้นมาด้วยนะ เนี่ยเหมาะ เหมาะมากที่จะไปทำสามเกลอหรือเอาไปใส่พวก เอ่อน้ำตำน้ำพริกน้ำจิ้มซีฟู้ด พูดไปน้ำลายไหลนะคะ แล้วก็มี ผัก ผักอีตู่จากผักนางรักนะคะ แมงลักของเรานั่นเองนะคะ ใบแมงลักถามว่าในตู้เย็นมีเหลือไหมในตู้ช่องแข็งที่ไอซื้อมาจากน้องคนไทยสวนผักไทยนะคะ ก็มีเหลืออยู่แต่ว่า เอ่อไอกำลังจินตนาการไออยากกินเอ่อหมกเห็ดใส่ไข่ไอก็เลยว่าอยากจะได้ใบแมงลักที่มันใหม่ๆสดๆใส่ลงไปคงจะหอมฉุยๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น ชีหอมค่ะ อันนี้มาทั้งต้นเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นชีหอมของไทยแลนด์เหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือชะอมนี่ วันนี้แหละนะคะ เดี๋ยวไอจะทำตำซั่วนะคะ กินแล้วก็แกล้มผักชะอมนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ไอหยุดหนึ่งวันนะคะ เป็นพรุ่งนี้เป็นวันหยุดของไอตามตารางงานนะคะ ก็ ถ้ากินของเหม็นๆก็จะกินคืนนี้แหละ <laughs> แล้วพรุ่งนี้หยุดทั้งวันก็ จะได้สะสางความเหม็นออกไปจากตัวจากปากจากอะไรว่าไป แล้วตัวนี้ก็จะเป็น เอ่ออันนี้เป็น เอ่อกระเทียมเจียวค่ะ จริงๆกระเทียมเจียวเนี่ยเราเจียวเองจะหอมกว่าจะหอมนานนะคะ แล้วก็ มันจะมีรสชาติที่ดีกว่า แต่ว่าเวลาที่ไอเจียวกระเทียมเองอะทุกคนกลิ่นกระเทียมอะมันติดเสื้อผ้า ติดเสื้อผ้าไม่พอ มันเสื้อผ้าเราที่ที่แขวนอยู่ตรงตรงฮอลเวย์เนี่ยค่ะ ตรงทางเข้าเราจะมีเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อกันหนาวที่เราใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยเราจะแขวนไว้ตรงนี้กลิ่นมันติดค่ะทุกคน คนแขกที่เขากินเออเขาจะชอบกินพวกเครื่องเทศที่แตกต่างจากเราอะเรายังได้กลิ่นเขาเลยนับภาษาอะไรเพื่อนๆเราที่อยู่ที่ทำงานจะไม่ได้กลิ่นเครื่องเทศที่เราใช้ในการทำกับข้าวทุกคน คือนี่แหละเลย เป็นเหตุว่าไอ้ไม่ค่อยอยากจะเจียวกระเทียมที่บ้านไอ้ก็เลยซื้อแบบที่สำเร็จอย่างนี้มานะคะ ก็คือจะลดกลิ่นฟุ้งในบ้านได้นะคะ แต่มันก็จะเหม็นอยู่ในปากเราก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะต่อไปก็จะเป็น อันนี้จะเป็นเอ่อ พริกไทยขาวป่นนะคะ ป่น เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นของไร่ทิพย์เป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยนะคะ ที่ไอไว้วางใจมากนะคะ ผลิตภัณฑ์ของไร่ทิพย์บอกก่อนว่าอันนี้ไม่มีค่าโฆษณาใดๆ แต่อยากจะบอกว่า ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของไร่ทิพย์ ดีทุกตัวนะคะที่ส่งมาขายในสวีเดนนะคะที่ไอได้ลองได้ลองกินลองใช้นะคะก็จะเป็นพวกพริกไทยแล้วก็พริกแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าดีจริงๆทุกคน นะคะเครื่องเทศต่างๆต่อไปก็จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวใหญ่ค่ะทุกคนเส้นใหญ่นะคะตัวนี้ เส้นใหญ่สดห้าร้อยกรัมนะคะ เส้นใหญ่สดห้าร้อยกรัมนะคะครึ่งกิโลนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเส้นใหญ่สดนี้เขาขาย เท่าไหร่นะคะอ๋อนี่ไง Fresh Nut ละ เก้าสิบโครนค่ะแสดงว่าถ้า ถ้าเราซื้อหนึ่งกิโลก็หนึ่งร้อยแปดสิบเพราะว่าตัวนี้มันครึ่งกิโลไง ผักคะน้านะคะคะน้าสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะสี่สิบเก้าโครนถือว่าคะน้านี่ถูกนะคะไอซื้ออีกตัวหนึ่งมาเดี๋ยวจะให้ทุกคนดู น้ำปูค่ะทุกคน น้ำปู หนึ่งกระปุกนะคะ เนี่ย น้ำหนักกี่กรัมไม่รู้กระปุกเล็กๆเนี่ยค่ะน้ำปูทุกคน นะคะไอเอามาแค่กระปุกเดียวเพราะไอรู้สึกว่า มัน ใกล้จะหมดอายุแล้วแต่ว่าน้ำปูเนี่ยมันไม่เสียง่ายคือเราเราแช่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ นี่ไงนี่ไงทุกคนน้ำปูเห็นแล้ว น้ำปูนะคะสามสิบห้าโครนค่ะ กระปุกเล็กๆนะคะสามสิบห้าโครนตัวตัวนี้นะคะค่อน ค่อนข้างแพงอยู่นะคะหนึ่งร้อยกรัมนะคะพริกไทยป่นสี่สิบเก้าโครนนะคะที่ไอบอกทุกคนไปแล้วนะคะว่าไอซื้อของของได้ทิปนะคะ อือฮึ รูทบู อ่าแป๊บนึงนะทุกคนนะ ไอไม่รู้ว่ามันคือตัวไหนน่าจะเป็นตัวนี้นะคะนี่ไง เอ่อรูทบุ๊กสตงบุ๊ก ชื่อภาษาสวีดิชนะคะสี่สิบโครนค่ะตัวนี้ สองร้อยกรัมนะคะก็ถือว่าไม่แพงนะคะเพราะมันสองร้อยกรัมไง โอเคทุกคนคร่าวๆที่ไอให้ดูทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่วันนี้ไอไปซื้อมาของที่ได้มาทั้งหมดเนี่ย จ่ายไปเก้าร้อยสี่สิบสี่โครนทุกคนว่าแพงไหม มันก็แพงแต่ว่ามันก็ถือว่าสมเหตุสมผลเพราะว่าของที่มันแพงที่สุดเลยก็คือของพวกนี้ นะคะ ตามปกติสมัยก่อนเนี่ยซื้อที่ร้านตลาดไทยมัน มันไม่น่าจะถึงสองร้อยสิบแต่ด้วยปัจจุบันนะคะ ค่าขนส่งมันแพงมากเพราะน้ำมันมันแพงขึ้นเพราะฉะนั้น ราคาดั้มขึ้นไปถึงสองร้อยสิบโครนก็ถือว่า แพงจริงทุกคน โอเควันนี้ก็เป็นวันจ่ายอีกวันหนึ่งนะคะแล้วก็ตอนแรกเลยว่าจะไปดูคอมพิวเตอร์นะคะจะซื้อแล็ปท็อปใหม่นะคะก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะว่าจะเอาของยี่ห้ออะไรเพราะว่าปกติก็เคยใช้ Dell อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะใช้ Dell ของหรือว่าของ เอช พี นะคะ ก็มีสองยี่ห้อนี้ที่ดูอยู่นะคะแต่ว่า มันก็มี option นะคะ อย่างเช่นของ ASUS อย่างเงี้ยค่ะทุกคนที่แบบ option ดีราคาก็ค่อนข้างที่จะถูกกว่าของ Dell หรือว่าของ เอช พี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอก็เลยยังตัดสินใจไม่ได้นะคะทุกคน แต่ว่าใจไอก็อยู่ที่ Dell เสมอเพราะไอไอใช้ Dell มานานมากไอก็ไม่เคยมีปัญหาแล้วก็พึงพอใจในผลิตภัณฑ์นะคะ โอเค เล่าให้ฟังคร่าวๆสำหรับวันนี้นะคะไอก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ ช่วงนี้คงไม่ได้เข้าป่าแล้ว เราก็จะทำคลิป นี่แหละค่ะ ความเป็นอยู่ในปัจจุบันรีวิวนู่นรีวิวนี่นะคะ หรือทำกับข้าวให้ดูให้ชม หรือว่าทำขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบางทีอาจจะหาเวลาส่งไลฟ์นะคะ เล่าสู่กันฟังเนาะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไอหิวกาแฟแล้วทุกคนตาไอเริ่มจะปิดอีกแล้ว